สวัสดีครับ วันนี้มันน็อกถนนแถวแจ้งวัฒนะนะครับ มาแจ้งวัฒนะประชาชื่น งามวงวานนะครับ เป็นที่สิ้นสุดนะครับ ก็สตาร์ทก็เริ่มเลยนะครับ จาก ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ กลับมาจากเมืองทองธานีนะครับสำหรับวันนี้ก็ ข้ามเข้ามาอีกเลนหนึ่งนะครับ เลนฝั่งซ้ายมือนะครับ เลี้ยวซ้ายมาครับข้ามมาเป็นถนนประชาชื่นนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ มาถึงถนนประชาชื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่กำแพงที่เป็น ที่เราเห็นอยู่ซ้ายมือเนี่ยกำแพงแต่ก่อนไม่ได้เป็นกำแพงนะคือ มัน ครับคลองประปานะครับ ซึ่งปกติก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่โล่งๆนะครับก็เห็นคลองประปาแต่ตอนนี้เขาทำ สร้างกำแพงนะครับ ไม่ได้ ทำให้มองไม่เห็นคลองตรงนี้นะครับที่เขาทำประปาส่งแถว ชาวบ้านแถบนี้แหละนะครับ ครับก็เดินทางมาเรื่อยๆครับช่วงนี้ คือแต่ก่อนก็เป็นถนนเลียบคลองคลองประปานะครับแต่ว่าถ้าเป็นอีกฝั่งโน้นนะครับข้ามไป ฝั่ง เมืองทองธานีฝั่งด้านโน้นนะครับ ก็จะเป็นถนนเลียบคลองประปานะครับ แต่ตรงนี้เขายังใช้เป็นถนนประชาชื่นอยู่นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของจังหวัดนนทบุรีอยู่นะครับ เป็นเขตพื้นที่นนทบุรีนะครับไม่ใช่กรุงเทพนะครับแต่ก็ ติดกันกับ กรุงเทพช่วงหลักสี่นะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนที่ว่า หลักสี่ก็คือ ช่วงพงเพชรนะครับซึ่ง ในคลิปนี้นี่ก็จะผ่านไปเส้นโน้นแล้วฮะก็จะแยกตรงพงเพชรเนี่ยซึ่งถ้าหากว่า ถึงพงเพชรเนี่ยนั่นแหละก็คือช่วง ของการ เขตแดนนะครับช่วงเขตแดนติดต่อกันนะครับระหว่างกรุงเทพกับนนทบุรี ในส่วนตรงนี้ก็ยังอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมี มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือในส่วนของ อ่า ช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าจะเลี้ยวทางขวามือเนี่ยก็จะเลี้ยวไป ถนน สามัคคีเนี่ยก็จะ ไปปากเกร็ดนะครับก็ไปได้นะครับตรงนี้ อันนี้ก็ตรงมาเรื่อยๆก่อนนะครับ คือในถนนตรงนี้ไม่มีเกาะกลางถนนนะครับก็จะเป็น สวนทาง เลนเดียวนะครับสวนทางกันได้เลยตรงนี้นะครับจริงๆถนนเส้นนี้ก็ติด รถเนี่ยติดมโหฬารอยู่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็ค่อนข้างจะไปได้เพราะว่ามาช่วงสายๆนะครับ ก็เลยเหมือนว่ารถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ว่าจะถ้าจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวานี่จะไปทางอะไรเส้นไหนอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ รถก็ปกติ ค่อนข้างจะติดนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่ก็พยายามนะครับจะตัดออกที่ชุ ในส่วนของรถติดนะครับ ครับ ก็มาได้เรื่อยๆนะครับ ตรงหน้าเนี่ยก็คือ อ่า สี่แยกพงเพชรนะครับ ซึ่งในส่วนของสี่แยกพงเพชรเนี่ยถ้าหากว่าถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนงามวงศ์วานนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ก็ยังเป็นในช่วงของถนนประชาชื่นช่วง จังหวัดนนทบุรีอยู่นะครับ แล้วก็ ยังเป็นส่วนของ อำเภอเมืองนนทบุรี เนี่ย คือต้องขออภัยนะครับในส่วนของการทำคลิปคลิปนี้เนี่ย คือคลิปที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็คือ เป็นคลิปที่ว่าในการเดินทางเนี่ยยังเป็นช่วงของการเลือกตั้งอยู่นะครับ ซึ่งเขาเนี่ย เลือกตั้งเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เก็บป้าย ก็ยังเห็นป้ายกัน ปะปายกันอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ เก็บกันหมดนะครับ ก็เลย ยังพอเห็นป้ายอยู่นะครับ ครับ อันนี้ก็วิ่งบนถนนประชาชื่นมา เรื่อยๆนะครับ ก็จะ ถึงสี่แยกพงเพชรนะครับ เนี่ยฮะ สี่แยกพงเพชรเลี้ยวขวานะครับ มาสู่ถนน งามวงวานนะครับ ขวามือก็ เดอะมอลล์นะครับ เดอะมอลล์งามวงวาน เอ้ย ซ้ายมือนะครับ ขออภัย ก็เป็นเดอะมอลล์งามวงวาน แล้วก็โรงพยาบาลนนทเวชนะครับ ที่เป็นแลนด์มาร์คอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ติดนิดหน่อยเพราะว่ารถเลี้ยวเข้าเดอะมอลล์นะครับเนี่ย รถเขาจะเลี้ยวเข้า อืม เดอะมอลล์เนี่ยตรงฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับ ก็ผ่านหน้าเดอะมอลล์ก็จะ เข้าสู่ถนนงามวงวาน เพื่อที่จะกลับไป สู่ถนนรัตนทิเบศรนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี เหมือนเดิมนะครับ คือถ้าหากว่าตรงไปถึงจะเป็นเขตกรุงเทพนะครับ เมื่อสักครู่ ที่เป็นทางเลี้ยวนะฮะ ทางเลี้ยวเลี้ยวทางขวามือมาเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าพอเรามาเราไม่ได้ตรงไปเนี่ย ก็เลี้ยวขวามันก็เลยยังอยู่ในเขตของกรุงเทพนะครับเขตของนนทบุรีนะครับ ขออภัยพูดผิดพูดถูก ครับ ครับของในส่วนของถนนงามวงศ์วานนะครับ ก็จะ ไปชนกันกับรัตนทิเบศรนะครับ ตรงแยกแครายนะครับ ก็จะผ่านทางด่วนนะครับ ข้างบนทางด่วนที่จะ ไป หลายๆท่าหลายๆที่นะ เป็นการต่อ รถ ต่อไปถนนเส้นนั้นเส้นนี้อะไรเงี้ย ก็จะ ข้ามไปตรงนั้นนะครับ ในส่วนของ คลิปนะครับ ของการเดินทางสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปจาก แจ้งวัฒนะมางามวงศ์วานนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ออกไปไหนกันบ่อยๆ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปนะครับ แต่ถ้ามีคลิปออกมาก็คอยติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับ ครับโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ